นะครับเหล็กที่จะใช้สำหรับขันออกนะครับนี่ฮะ นี่ทางนี้เพื่อขันออกนะครับ เพื่อขันออกโอเคครับโอเคครับโอเคครับ ครับก็จะขันน็อตออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ พอขันออกมาแล้วนะครับ ก็ตอก นี่ครับ ก็ใช้แกนตัวนี้เสียบเข้าไป ที่สปริงไส้โช้คข้างในนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตอกครับตอกโอเคแล้วก็หมุนออก นี่ครับเราก็จะถอดสปริงไส้โช้คออกมาได้ครับโอเคตามนี้ ขันแน่นนะครับขันแน่นก็ต้องใส่เหล็กนะครับนี่ครับ เหล็กที่เราเจียไว้แล้วนี่ครับกี่เหลี่ยมครับ1 2 3 4เหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะไปยึดกับกระบอกโช้คตัวในครับ โอเคครับแล้วก็ใช้น็อต6เหลี่ยมนะครับ ขันเข้าครับขันเข้าเอาให้ตึงนะครับ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบไปก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้เท้าก็ใช้ปากกาก็ได้นะครับ นี่ขันแน่นกดน็อตเข้าไปกดน็อตเข้าไป โอเคครับให้ตึงนะครับนี่ครับก็จะเป็นการยึด ไส้โช้คด้านในให้แน่นนะครับอยู่ได้นานๆหลายปีพอขันไส้โช้คข้างในแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่สปริงตัวนอกเข้าไปนะครับนี่สปริงโช้คครับแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ อันนี้เราต้องการนุ่มปานกลางนะครับเราใส่แล้วประมาณ60ประมาณ60ซีซีนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการหนืดนิดนึงก็ ใส่สัก70ซีซีก็ได้ครับไป60ซีซี พอใส่น้ำมันโช้คเข้าไปแล้วไปลองวิ่งดูนะครับถ้าเกิดว่ามัน นิ่มไปเราใส่น้ำมันโช้คขึ้นไปอีกสัก10ซีซีก็ได้ก็จะหนืดขึ้น นะครับถ้าเกิดว่าดูบางทีเราใส่ไปแล้วรู้สึกว่าหนืดไปหรือแข็งแข็งไปสะเทือนไปนะครับเราก็ต้องเอาน้ำมันโช้คออกนะครับแต่ว่าเอาน้ำมันโช้คออกนี่จะยาก กว่าเติมน้ำมันโช้คเข้าเพราะฉะนั้นเราใส่ไปให้มัน เราใส่น้ำมันโช้คเข้าไปให้มันน้อย น้อยก่อนแล้วเผื่อเติมทีหลังนี่ก็น่าจะสะดวกกว่านะครับโอเคครับตัวนี้นะครับจะเป็นเนี่ยปิดโช้คนะครับโดยน็อตนะครับแล้วก็ โอลิงตัวนี้ นะครับ นี่ครับโอลิงตัวนี้ส่วนใหญ่มันก็จะใช้ทนทานมากที่เป็นของแท้ศูนย์นะครับ ใช้ก็เป็น10 ปีก็ไม่เป็นไรนะครับระวังเวลาถอดออกอย่าให้มันฉีกขาดนะครับ แต่ว่าถ้ามันฉีกขาดเสียหายจริงก็เบิกศูนย์ได้นะครับ แต่เบิกศูนย์บางทีก็ไม่ค่อยมีของสำหรับอันนี้เป็นระบบ สะดวกดีเหมือนกันครับคือใช้ระบบขันเกลียวเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นวันหลังเวลาครับ น้องๆนะครับ จะเติมน้ำมันโช้คนะครับสำหรับ RC รุ่นนี้นะ RC 100เราก็แค่ หมุนเกลียวออกมาแล้วก็เติมน้ำมันโช้คเพิ่มเติมเข้าไปที่นี่ได้เลย นะครับนี้ตอนที่เราจะประกอบใส่ กลับคืนเราก็แค่ ใส่ลงไปแล้วก็หมุนเกลียวลงไปครับโอเคครับ วิธีการใส่นะครับเราต้องนำกระบอกโช้คนะครับ ไปประกบกับนี่ครับ นี่ครับตรงคอก่อนนะครับตรงคอที่เป็นจุดสำหรับยึดโช้คนะครับเพราะว่าเราจะต้อง ใส่น็อตเนี่ยครับข้างบนเนี่ยครับ เนี่ยเข้าไปนะฮะมันจะถ้าใส่น็อตเข้าไปก่อนมันจะใส่ในโช้คไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้างานก็จะเห็นนะครับนี่หน้างานนะครับที่จะใส่กรอบโช้คกลับเข้าไปเวลาประกอบนะครับเราจะต้องนำกระบอกโช้คเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปทางนี้ ใส่ไปทางนี้นะครับ พอใส่เข้าไปสุดขึ้นไปข้างบนปุ๊บเราก็จะยึดกับ นี่ครับน็อตยึด เนี่ยนะครับน็อตปิดฝาโช้คได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบโช้คเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันจะมีบ่าตรงนี้นะครับ เราจะยัดขึ้นไปไม่ได้เราต้องประกอบแกนโช้คขึ้นมาก่อนแล้วก็อุดฝาข้างบนพร้อม พอถึงขั้นตอนนี้ก็ขันน็อตกับโช้คครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ครับพอประกอบโช้คเสร็จเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปก็ ครับประกอบล้อประกอบเบรกประกอบสายไมค์ครับก็ ใช้งานได้ตามปกติเลย